ก็กลายเป็นโมเมนต์ฟินจิกหมอนสำหรับชาวด้อมมากค่ะสำหรับการเฝ้าดูความสัมพันธ์ที่มากกว่าเพื่อนของพี่แน็กชาลีและน้องขุยอันคนสวย เรียกได้ว่าการที่แฟนๆลุ้นเห็นเขาสองคนพัฒนาความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่ดีขึ้น ก็ทำให้ชาวด้อมสุขใจ และดูเหมือนว่าไม่ใช่แค่ชาวด้อมที่รู้สึกได้นะคะ แต่คนรอบๆตัวของเขาสองคนก็สัมผัสได้เช่นกันที่ล่าสุด ซี อี โอ บิลก็ออกมาเล่าโมเมนต์ตัวพ่อคลั่งรักตอนเจอสาวขุยอันว่าออกอาการเขินแบบชัดมาก ทำตัวแปลกๆ ไม่ตั้งใจขายของ และตอนนั้นทุกคนคือกลายเป็นอากาศไปหมดแล้ว เพราะสายตาแน็กชาลีมองแค่ขุยอันเท่านั้น นอกจากนั้นยังเล่าโมเมนต์ที่ชาลีบอกแบบอ้อมๆว่าวันนั้นใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว
เองเตรียมครัวใหม่ให้สาวเอองงมาก งงมากฉัน เขาน่ารักเขาน่ารักต่อกันเขาน่ารักแบบเออแบบ น่ารักน่ารักบอกว่าขายทอดมันดีมากบิวงงมากพี่แน็กวันนี้บิวไม่ได้ขายทอดมัน บิวขายสบู่ งงมากนะพี่แน็กนะ อยู่ดีๆคอก็หนัก เจ็บคอ เอียงคอ หนักขวา เมื่อวานคือแบบว่าแบบ อยู่ดีๆก็แบบใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว บอกขุงขิงใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว ใช่ไหมใช่ขุงขิงไหม
วันนี้หน้าตามีพิรุธเป็นเป็นอะไรวันนี้หน้าตามีเออทำไมแบบดูแบบว่ากระจิตกระใจไม่อยู่กับตัวดูแบบเออวันนี้ดูเป็นอะไรแบบ
หนูเหรอ ไม่มี ใช่ใช่หนูหนูก็รู้สึกว่ากระจิตกระใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเหมือนกันแบบรู้สึกว่าเฮ้ย
เออ
อืม
หนักขวา
อืม
ใช่ เห็นแบบมองเอียงไปทาง
วันนี้ดูดูเป็นอะไรไม่รู้
หนักขวาหมดขวา
ตั้งแต่เปิดไลฟ์แล้วนะเราเปิดไลฟ์มาวันนี้ดูแบบเออแปลกๆยิ้มยิ้มเขินเขินอะไรไม่รู้
ก็เป็นการพูดให้คุงขิงรับจบ โยนไปให้คุงขิงเฉยเลย แต่ด้านแฟนๆก็รู้หมดแล้วค่ะ ว่าตัวพ่อข้างรักเขาหมายถึงตัวเอง แบบมองจากดาวอังคารยังรู้เลยค่ะว่าในไลฟ์สดทุกคนนั้นดูปกติหมดนะคะ คนที่ใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวก็มีอยู่แค่คุณนั่นแหละค่ะ คุณแน็กชาลีแบบนี้ชัดก็ยิ่งกว่าชัด ทุกคนรอบตัวรู้ แฟนๆรู้สัมผัสได้ ขุยอันดูพิเศษกว่าสาวคนไหนๆจริงๆ เพราะคนรอบๆตัวแน็กชาลีก็ดูสนิทกับขุยอันที่สุด พี่กังพี่เบลก็เอ็นดูขุยอัน คุงคิงก็ดูมีพิรุธสุด เหมือนรู้อะไรเรื่องชาลีและขุยอันแต่ก็พูดไม่ได้ ส่วนด้านชิงเหอ น้องสาวขุยอันก็รู้แหละค่ะว่าขุยอันชอบแน็กชาลี ถึงแซวถี่แซวบ่อยขนาดนี้ตอนที่ขุยอันไปหาชาลีแบบลับๆ ที่พาชิงเหอไปด้วย หรือวันอื่นๆที่เขาไปทานข้าวด้วยกัน สาวชิงเหอก็น่าจะจับสังเกตความหวานของคู่นี้ได้แน่ๆค่ะ อารมณ์มันก็จะประมาณว่าเรารู้ว่าเพื่อนสองคนนั้นชอบกัน ก็จะคอยชงให้เขาสองคนยอมรับหัวใจกันสักที